สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายจากการทำหนังสือแนวนิทานการเงินไปสักพักครับ ในวันนี้ครับผมก็เลยมีนิทานการเงินเรื่องใหม่ครับที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ซึ่งนิทานการเงินเรื่องนี้ครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสตร์ของการทำธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ครับก็เป็นหนังสือที่ขายดีติด New York Times Bestseller ที่ชื่อว่า All In Startup ซึ่งเป็นหนังสือที่เหมาะมากๆครับสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจ หรือว่ากำลังทำธุรกิจอยู่ และกำลังพบเจอกับปัญหา ซึ่งเรื่องราวของ All In Startup นี่ครับจะพาคุณนั้นครับเข้าไปยังหลังฉากของผู้ประกอบการมือใหม่คนหนึ่งครับ เพื่อเข้าใจว่าทำไมตัวของโอเว่นเชสถึงเจอกับปัญหาในการสร้างธุรกิจของตัวเองด้วยวิธีการแบบเก่าในการสร้างธุรกิจแบบใหม่ ก่อนที่เขาจะเข้าใจถึงประโยชน์ของวิธีคิดแบบ Lean ซึ่งวิธีคิดแบบ Lean นี่ครับก็ทำให้ชายคนนี้ได้เรียนรู้วิธีการที่เร็วกว่า และก็มีประสิทธิภาพกว่า และก็แน่นอนครับ เรื่องราวต่างๆจากหนังสือเล่มนี้ครับ คุณนั้นก็สามารถหยิบจับเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับธุรกิจของคุณ และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในวันนี้ครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง gofx Grow Together อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุน และหากท่านใดครับ สนใจจะเริ่มต้นอาชีพนักลงทุน ก็สามารถศึกษารายละเอียดได้ที่ Link Description ในวิดีโอนี้นะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรามาเข้าเนื้อหาของ All In Startup ตอนที่ หนึ่ง ในวันนี้กันได้เลยครับ บทที่ หนึ่ง รูปรักแรกพบอาจหลอกตาได้ ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่บาร์ ผมรู้ทันทีครับว่าคือเธอ ผมไม่ได้เห็นใบหน้าของเธออย่างชัดเจนสักทีเดียวขณะที่วิ่งอยู่บนสายพานในยิม แต่ผมก็รู้ว่าเป็นเธอ จากผมแล้วก็เสื้อเชิ้ตที่เธอใส่ เธอมีผมทองโดยธรรมชาติ ใส่เสื้อเชิ้ตมีโลโก้ Sparksys เธอคงจะเป็นเซลล์ละมั้ง ผมไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับบริษัทนี้ การมีธุรกิจของตัวเองทำให้ผมไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจบริษัทอื่นเท่าไหร่ โดยเฉพาะบริษัทที่ไม่มีใครรู้แน่ว่าทำธุรกิจอะไร ผมนั้นรู้แต่ว่า Sparksys เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนสำคัญสำหรับไมโครโปรเซสเซอร์ของโทรศัพท์สมาร์ทโฟน และพวกเขาก็สามารถทำให้มันนั้นเซ็กซี่ซะด้วย และบริษัทนี้ก็ให้สวัสดิการกับพนักงานดีมาก พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะป่าวประกาศ แต่ก็เป็นที่รู้กันอย่างแพร่หลาย แถมมีการเขียนลงในนิตยสารหลายฉบับ ผมเองก็ไม่แน่ใจในรายละเอียดนัก แต่ผมก็เคยอ่านพบว่าบริษัทนี้มอบอะไรบางอย่างที่เรียกว่า เซเว่น ซี โดยพนักงานจะได้ไปเที่ยวทวีปต่างๆเจ็ดทวีป ครั้งละ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เป็นเวลา เจ็ด ปีต่อเนื่องกัน นี่มันนับว่าเป็นสิ่งที่บ้ามาก บริษัทต้องเสียเงินเท่าไหร่กันเนี่ย แต่เดี๋ยวนะ นี่แหละคือบริษัทที่จะซื้อจักรยานให้กับพนักงานของพวกเขา สวัสดีค่ะ ผมมองไปตามเสียงผู้หญิงคนนั้นเข้ามาทักผม ว่าแล้วเธอต้องเป็นเซลล์แน่ๆ เพราะคงไม่มีผู้หญิงคนไหนในลาสเวกัสที่จะทักคุณก่อนหรอก นอกจากซะว่าเธอจะเสนอขายบริการอะไรสักอย่าง ความคิดที่ผุดขึ้นขึ้นมาในหัวของผมก็คือทำไมบริษัทถึงไม่เลือกเซลล์ที่หน้าอกใหญ่กว่านี้นะ เอ้ยเอาละผมจะนั่งฟังเธอขายของแล้วก็ทำเป็นสนใจกันละกันบางทีอาจได้ชื่อของใครบางคนในบริษัทของเธอที่ผมสามารถติดต่อเพื่อขายจักรยานได้นี่อาจเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายหรืออย่างน้อยก็เป็นประโยชน์ต่อผมยังไงเธอก็ไม่มีวันขายของให้ผมได้อยู่แล้ว Rebicycle บริษัทขายจักรยานของผมไม่มีทางซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนจากพนักงานอยู่แล้วและบริษัทของผมก็แทบจะไม่ต้องจ้างพนักงานด้วยซ้ำ สวัสดีครับผมโอเว่นครับว่าแต่สปาร์คซิตมาทำอะไรในการแข่งขันโป๊กเกอร์ World Series ล่ะครับเนี่ยผมคิดว่านี่คือคำถามชวนคุยที่สุดยอดไปเลย คุณรู้ได้ยังไงคะว่าฉันทำงานที่สปาร์คซิตเนี่ยเอาละสิ ผมไม่อยากจะบอกเธอเลยอะว่าผมแอบมองเธออยู่ที่ยิม มันฟังดูเหมือนเฒ่าหัวงูยังไงชอบกลแต่ถ้าเธอเป็นเซลล์จริงๆเธอก็คงไม่แคร์เพราะคงอยากให้คนมองอยู่แล้ว อ๋อที่ยิมไงครับก็ตอนนั้นคุณใส่เสื้อสปาร์คซิตเหมือนกันน่ะ อย่างนั้นเหรอคะ ครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคนเดียวกันนะนะนอกจากจะมีฝาแฝดอีกคนในโรงแรมนี้น่ะนี่คุณเพิ่งไปยิมมาเหมือนกันเหรอคะ ครับผมออกกำลังกายนิดหน่อยเนี่ยพรุ่งนี้ผมต้องแข่งละ ก็เลยไม่อยากหักโหมมากแต่บรรยากาศที่นี่ก็เครียดน่าดูเลยนะเลยต้องเอาความเครียดออกบ้างเนี่ย จริงค่ะแต่ดูเหมือนคนส่วนใหญ่จะเครียดกันทั้งนั้นแหละนะ ผมนั้นหัวเราะแก้เขิน เธอนั้นก็ใจพูดทีเดียวเล่ห์เหลี่ยมก็ไม่เบาเป็นวิธีขายแบบไม่จู่โจมซะด้วยผมทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบวิธีนี้ผมเคยเจอกับคนมามากมายแล้วล่ะที่เอาของมาขายบ้าบอสารพัดที่ผมไม่ต้องการมาขายที่บริษัท ทำไมต้องระมัดระวังตัวอยู่เสมอด้วยนะ อีกเดี๋ยวเธอก็จะต้องถามผมว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ล่าสุดของสปาซิตหรือยังตอนนี้เธอใส่คอนแทคเลนส์ที่มีไมโครโปรเซสเซอร์ของสปาซิตอยู่เพราะมันมีขนาดเล็กมากหรืออะไรพักนั้น เออว่าแต่ Rebicycle ทำอะไรเหรอคะ <laughs> ว่าแล้วเธอกำลังจะขายของแน่นอนผมบอกได้เลย อ๋อ Rebicycle เหรอครับก็บริษัทผมเองน่ะ ผมเคยมีไอเดียที่ดีมากมายครับในการก่อตั้งบริษัทปริญญาโทบริหารธุรกิจและงานที่ปรึกษาที่ดีลอยบริษัทที่ปรึกษาระดับโลกทำให้ผมนั้นได้พบโอกาสดีมากมายผมเคยมีไอเดียสารพัดสำหรับธุรกิจใหม่ แต่พอผมคิดอย่างถี่ถ้วนผมก็ไม่แน่ใจว่าควรจะนำไปพัฒนาต่อหรือเปล่า แต่กับ Rebicycle น่ะผมไม่เคยสงสัยเลยผมสามารถเห็นอนาคตของ Rebicycle อย่างชัดเจนมันทำให้ผมไม่เป็นอันคิดถึงเรื่องอื่นผมรู้ดีว่าคนจะรักในคุณค่าของสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมันจะทำให้ผมสามารถเลี้ยงครอบครัวของผมได้ความจริงแล้วเลี้ยงหลายครอบครัวเลยด้วย แหมเดาไม่ผิดเลยนะคะว่าแต่มาทำเกี่ยวกับอะไรล่ะคะฉันน่าจะรู้บ้างไหม อืม คุณเคยขี่แข่งจักรยานเสือหมอบหรือเปล่าล่ะ บริษัทของผมนะนะ มีโฆษณาทั่วไปหมด เราเป็นบริษัทออนไลน์ที่นำชิ้นส่วนที่ใช้แล้วของจักรยานมาประกอบใหม่ และก็ขายในราคาเศษเสี้ยวของบริษัทจักรยานดังๆทั้งหลาย เรามุ่งกับการส่งมอบผลิตภัณฑ์ชั้นยอดในราคาย่อมเยา ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในโลกจักรยาน อืม ยอดไปเลยนะคะ แล้วธุรกิจเป็นยังไงบ้างล่ะคะ โอ้ คุณถามว่าธุรกิจเป็นยังไงบ้างน่ะเหรอครับ เฮ้ย เธอคนนี้ถามจี้ใจดำชะมัด ถามว่าธุรกิจเป็นยังไงบ้างน่ะเหรอ นี่เราควรจะบอกไปตรงๆดีไหมนะ ว่าเราขาดส่งค่าผ่อนบ้านมาแล้วสองครั้ง ใช้วงเงินบัตรเครดิตจนเต็มทั้งสองใบ และกำลังจะต้องเลิกจ้างพนักงานอีกหกคน ที่ฝากชีวิตและก็ครอบครัวไว้กับเรา ให้ตายสิ จักรยานของเรานั้นมันยอดมากเลยนะ และก็ถูกอย่างไม่น่าเชื่อเลย แต่ทำไมธุรกิจถึงไม่ไปไหนสักทีนะ ราคาของเราก็ถูกกว่าห้างถึงครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันหมายถึง ห้าร้อยถึงหกร้อยเหรียญเลยนะ ไม่ใช่เงินเล็กๆน้อยๆเลย แผนการเบื้องต้นของเราก็ไม่มีข้อผิดพลาดแม้แต่น้อย หนึ่ง บ่งชี้ปัญหา ก็รถจักรยานมันมีราคาแพง และจักรยานที่ดีก็ยิ่งแพงบรรลัย สอง บ่งชี้วิธีแก้ปัญหา ประกอบจักรยานด้วยมือจากชิ้นส่วนมือสอง ที่มีสภาพดีที่มีในท้องตลาดและก็มีราคาถูก สาม บ่งชี้ตลาด ผู้ที่ให้ความสำคัญกับราคาแต่ดูคุณภาพเป็นด้วย สี่ บ่งชี้วิธีไปถึงคนเหล่านั้น โฆษณาในเว็บบอร์ดที่ชุมนุมของบรรดาแฟนจักรยานที่ใหญ่ที่สุด ส่งตัวอย่างฟรี ให้นิตยสารชั้นนำ ออกบูธในงานแสดงสินค้าสำคัญ สร้างกระแสบอกต่อ เรือไบไซเคิลของเราทำทุกอย่างมาหมดแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น บริษัทก็ขายได้แค่ แปด คันตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมา ในความคิดของฉัน จักรยาน แปด คันน่ะคือยอดขายสำหรับเช้าวันจันทร์ที่ค่อนข้างเงียบเหงาเท่านั้น ไม่ใช่ตลอดวัน และที่สำคัญไม่ใช่ยอดขายของทั้งสัปดาห์ ทำไมมาถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะ บางครั้งที่ฉันอ่านเว็บบอร์ดที่คนเข้ามาพูดคุยโม้ถึงจักรยานใหม่ของพวกเขา ผมก็อยากจะเดินไปกดกริ่งหน้าประตูบ้าน แล้วก็จับตัวพวกเขาเขย่าเขย่าเขย่า พร้อมอธิบายให้พวกเขานั้นตาสว่างสักที ว่าพวกเขานั้นซื้อแพงขนาดไหน ผมเคยเข้าไปแสดงความเห็นอย่างรุนแรงในเว็บบอร์ดเหล่านั้น แต่ถูกด่าว่าเกรียน ผมเลยไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้กับลิซ่าภรรยาของผมฟัง จะว่าไปแล้วเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่าอะไรให้ลิซ่าฟังเท่าไหร่ ที่เราสองคนสื่อสารกันอย่างฝืดเต็มทีในหลายวันที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร ผมก็รู้ว่าผมผิด แต่เดี๋ยวนี้เวลาที่ผมมองลิซ่า ผมไม่ได้เห็นแววตาระยิบระยับของเธอ ที่เคยทำให้ผมยิ้มได้อีกต่อไปแล้ว แต่ผมเห็นแต่ภาพสะท้อนของผู้ชายคนหนึ่งที่ไล่ล่าความฝันของตัวเอง จนทำให้ครอบครัวต้องมีปัญหาทางการเงิน ผมละอายใจกับเรื่องนี้ และผมก็ไม่แน่ใจว่าชีวิตสมรสของเรานั้นจะเป็นยังไงต่อไป อ๋อ ธุรกิจผมเป็นยังไงเนี่ยล่ะครับ ไปได้ดีมากเลยล่ะครับ เออผมคิดว่าเราโชคดีนะ ที่ได้รับความสนใจมาก WEBSITE ของเราเนี่ยมีคนเข้ามาเยี่ยมชมเพิ่มขึ้นทุกเดือนเลยก็ว่าได้แล้วนะ อ๋อ แบบนี้ก็แสดงว่าคุณต้องประสบความสำเร็จมากเลยสิคะเนี่ย เออ คือฉันหมายความว่าคุณต้องมีตลาดใหญ่มากเลยทีเดียว ถึงจะมาแข่งโป๊กเกอร์ World Series ได้นะคะ ขอโทษที่เสียมารยาทนะคะ แต่ไม่ทราบว่าตลาดของคุณน่ะแค่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศด้วยคะ เอาล่ะสิ ความจริงผมเองก็ไม่ได้มีปัญญามาแข่งโป๊กเกอร์ World Series หรอกนะ ผมก็แค่มานั่งดื่มในบาร์นี้ก็กระเป๋าฉีกแล้ว ที่ผมมาได้ก็เพราะอาทิตย์ก่อนพิทฟอร์ดเพื่อนสนิทของผมจ่ายเงิน สามร้อย เหรียญเพื่อเข้าร่วมแข่งโป๊กเกอร์ที่ไอแลนด์รีสอร์ทคาสิโนท้องถิ่นในโคลัมบัส ซึ่งเปิดให้คนเข้าไปชมได้ เพียงแต่ต้องสั่งเครื่องดื่ม ผมเกลียดที่นั่นมันเป็นการแข่งขันขนาด สองร้อย คน โดยผู้ชนะเลิศ สาม คนจะได้เข้าร่วมแข่ง World Series of Poker แทนเงินสด ตัวของพิสฟอร์ดบอกกับผมว่าเขาจะเข้าแข่ง ซึ่งมันบ้ามาก เพราะตอนนั้นผมนั้นต้องเดินทางไปเป็นที่ปรึกษาให้โครงการหนึ่งในญี่ปุ่นเป็นเวลา หก เดือน พิสฟอร์ดบอกกับผมว่าถ้าชนะตัวของเขาจะให้สิทธิ์การแข่งขันใน World Series กับผม ปรากฏว่าเขานั้นได้ที่สอง เขาจึงทำตามสัญญา เอาจริงๆแล้วผมเนี่ยไม่ได้อยากจะมาร่วมงานนี้เลย ผมบอกกับพิสฟอร์ดผมมาไม่ได้ และรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องด้วย แต่พิสฟอร์ดบอกว่า ผมนั้นคงโง่มากถ้าปฏิเสธโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตแบบนี้ ได้เที่ยวลาสเวกัสฟรี และก็ยังได้เข้าแข่งขัน World Series of Poker ฟรี ซึ่งปกติต้องจ่ายเงินค่าเข้าแข่งขันถึง หนึ่งหมื่น เหรียญเลยทีเดียว พิสฟอร์ดบอกกับผมว่าถ้าชนะก็ให้เอาเงินรางวัลมาแบ่งกันคนละครึ่งก็ได้ จะได้เหมือนกับว่าเราทั้งสองคนนั้นเป็นทีมเดียวกัน ผมประหลาดใจมากที่ลิซ่านั้นยังสนับสนุนให้ผมมางานนี้ เธอบอกว่าการได้พักผ่อนสมองอาจทำให้ผมนั้นคิดหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับธุรกิจได้ และใครจะไปรู้ล่ะ บางทีผมอาจจะชนะ แล้วก็ได้เงินรางวัลก้อนใหญ่กลับมาก็ได้ นี่เป็นโอกาสที่ผมนั้นไม่อาจปฏิเสธ อ๋อ ตอนนี้น่ะแหละครับ ก็แค่ภายในประเทศเท่านั้นแหละนะ เรามีตลาดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าก็อืม มันเจาะเข้าไปยากมากแล้วนะ คือแบบว่าเราก็ยังใหม่นะเรายังไม่ได้อย่างที่หวังไว้เท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่าเราทำได้แน่ครับ ก็อย่างที่บอกแล้วนะ เดือนนี้เดือนเดียวก็มีคนเข้ามาใน WEBSITE ของเรามากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเราก็ได้ลงหนังสือหลายเล่ม ขอเวลาอีกสักหน่อยเท่านั้นแหละ ว่าแต่คุณล่ะทำอะไรที่สปาร์คซิตล่ะครับ ผมคิดว่าการชิงรีบเปลี่ยนเรื่องพูดนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด จะว่าไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากแล้วล่ะค่ะ ฉันเลยมาแข่งโป๊กเกอร์น่ะ ฮะ คุณน่ะเหรอ ค่ะ ทำไมเหรอ คุณไม่เคยเห็นผู้หญิงเล่นโป๊กเกอร์หรือไงคะ แบบนี้ก็แปลว่าคุณเป็นมือโปรสินะครับ คุณมีสปอนเซอร์สนับสนุนแล้วไงครับเนี่ย ฉันไม่ได้เป็นมือโปรหรอกค่ะ ฉันไม่ได้มีสปอนเซอร์หรอกค่ะ ฉันไปหาอะไรดื่มก่อนดีกว่า คุณเอาสักแก้วไหมคะ อ๋อ ดีเลยครับ ผมกำลังอยากได้คำแนะนำดีๆจากคุณเหมือนกันว่าสปาร์คซิตน่ะเลือกคู่ค้ายังไง สีหน้าที่มาสบอารมณ์ของผู้หญิงคนนี้ ปรากฏขึ้นมาแวบหนึ่ง สีหน้าแบบนี้เท่ากับรอยเหี่ยวย่น บางทีเธออาจดูแก่กว่าวัยต้น สามสิบ อย่างมากก็ไม่น่าจะเกิน สามสิบเจ็ด ผมนั้นค่อนข้างภูมิใจกับความแม่นยำในการเดาอายุคน ว่าแต่ทำไมเธอถึงดูไม่สบอารมณ์เมื่อผมถามถึงสปาร์คซิตและการทำธุรกิจกับพวกเขานะ และผมก็รู้แล้วว่าเธอนั้นไม่ใช่เซลล์แน่นอน เพราะหน้าอกอายุแล้วก็กิริยาท่าทางบอกอย่างนั้น เธอเป็นใครกันแน่นะ ขอโทษนะครับ คุณชื่ออะไรอ่ะ ฉันชื่อแซมค่ะ ฉันรู้ทันทีว่าโอเว่นเป็นคนประเภทไหน เขาดูสุภาพดีนะ ใส่เสื้อโปโลที่ดูตึงไปหน่อยตรงแขน โลโก้ของบริษัทบนเสื้อ และการไม่ได้ใส่แว่นตาทรงประหลาด ก็แปลว่าเขาไม่ได้เป็นคนในวงการโฆษณา รูปร่างก็ฟิตปั๋ง กางเกงสีกากี และก็เสื้อโปโล บอกอย่างชัดเจนว่าเขาอยู่ในธุรกิจฮิปๆทั้งหลาย ดูแล้วน่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดย่อม ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก หรืออย่างน้อยก็มากพอที่จะมาแข่งโป๊กเกอร์ World Series ได้ ตอนแรกฉันก็ไม่ได้อยากคุยกับเขาหรอก แต่ฉันนั่งอยู่อีกฝั่งของบาร์แล้วก็อ่านโลโก้บนเสื้อของเขาไม่ออก ฉันเลยเดินเข้าไปใกล้ที่จะได้เห็นชัดเจนขึ้น แต่พอเขามองมาที่ฉันไม่วางสายตา ตอนที่ฉันเดินเข้ามา เดี๋ยวจะต้องมีการแนะนำตัวเกิดขึ้นแน่ แต่ฉันก็ไม่หวั่นอยู่แล้วกับเรื่องแบบนี้ รีเบซิเคิลน่ะเหรอ มันคืออะไรนะ ตั้งแต่ที่ฉันขายสปาร์คซิตไปแล้ว ฉันก็ได้ติดตามสตาร์ทอัพหลายแห่ง แต่ฉันก็แน่ใจว่าฉันนั้นไม่เคยได้ยินชื่อ Rebicycle ถ้าฉันเคยเจอ ฉันต้องจำได้แน่ๆ ก็ชื่อเฉยๆแบบนี้ หรือว่าฉันตกข่าวอะไรไปนะ ฉันเริ่มอยากรู้เกี่ยวกับ Rebicycle คิดว่ามันคงเป็นบริษัทขายจักรยานมือสองหรืออะไรทำนองนั้น แต่ชื่อของมันก็ทำให้ฉันนั้นไม่แน่ใจ ฉันแอบคิดว่ายังไงจะทนฟังเขาพูดคุยเรื่อยเปื่อยสักหน่อย เพื่อล้วงข้อมูล อีกอย่างรูปร่างของเขาก็เซ็กซี่ไม่เบา แต่ก็น่าเสียดายที่เขาดูผอมไปหน่อยเท่านั้น ทฤษฎีของฉันได้รับการยืนยันว่าถูกต้อง เมื่อฉันนั้นไม่ได้เสนอที่จะเลี้ยงเหล้าเขาตั้งแต่ประโยคแรก ถ้าหากเขาตั้งใจจะเล่นกีฬาแนวนอนกับฉันในคืนนี้ เขาจะต้องพยายามอัดฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปในเส้นเลือดของฉันทันทีที่มีโอกาส แต่นี่มันกลายเป็นว่าฉันต้องหาแอลกอฮอล์มาอัดฉีดให้ตัวเอง ให้ตายสิ เมื่อไหร่ผู้ชายผู้ก่อตั้งบริษัทอย่างตานี่จะรู้จักหาอะไรทำสนุกสนุกสักทีนะ หลังจากที่เราได้เครื่องดื่มกันทั้งสองคนแล้ว ฉันก็สังเกตเห็นว่าเขานั้นสั่งแจ็คแดเนียลเพียวๆ แม้จะเพิ่งรู้จัก แต่ฉันก็รู้สึกชอบเขาขึ้นมาซะแล้วล่ะสิ เขาบอกว่าเขาเห็นโต๊ะสูงว่างอยู่ตัวหนึ่ง เอาเถอะ ฉันจะไปกับเขาสักยี่สิบนาที แต่เอ๊ะ เขาชื่ออะไรนะ ขอโทษนะคะ คุณชื่ออะไรนะคะ ฉันแย่มากเลยเรื่องจำชื่อคนเนี่ย อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมชื่อโอเว่นครับ ส่วนคุณอาแซมใช่ไหม คงย่อมาจากซาแมนธาละสิ เฮ้ย อิตาบ้า เชยระเบิด หักหนึ่งคะแนน ความจริงฉันมีมุกมากมายสำหรับคำถามเชยๆแบบนี้ แต่ฉันเหลือบไปเห็นแหวนแต่งงานของเขาซะก่อน ขอหักอีกหนึ่งคะแนนกันแล้วกัน ความน่าสนใจของเขาเริ่มลดลงแล้ว บางทีเขาอาจเป็นแค่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งเท่านั้นก็ได้ แต่ยังไงก็ตาม เมื่อเขาเริ่มพูดถึงธุรกิจของเขา ฉันก็พบว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากล คำตอบแต่ละข้อของเขาขึ้นสัญญาณไฟแดงทั้งหมด ผู้ประกอบการทุกคนจะบอกคุณว่าธุรกิจของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก พวกเขาต้องสร้างภาพให้ดูดีสำหรับว่าที่ลูกค้า พนักงาน นักลงทุน จะว่าไปแล้วทุกคนที่เจอนั่นแหละ ฉันรู้ดี เพราะเมื่อก่อนนี้ฉันเองก็เคยบอกใครต่อใครว่าธุรกิจของฉันนั้นยอดเยี่ยมมาก ทั้งที่ใกล้เจ๊งเต็มที แล้วก็สงสัยว่าฉันจะสามารถทำให้เขาหลุดพูดความจริงออกมาได้หรือเปล่า อืม บริษัทของคุณต้องประสบความสำเร็จมากเลยนะคะเนี่ย ไม่งั้นคุณคงมาที่นี่ไม่ได้ มาดื่มฉลองให้กับกำไรของคุณดีกว่าค่ะ <laughs> เออ คือผมยังต้องพยายามอีกมากนะครับ อ่า นั่นไง ไม่ต้องใช้เวลานานเลย เขาเริ่มหลุดแล้ว หมอนี่คงเป็นมือใหม่มาก ในการทำให้คนเชื่อว่าบริษัทของตัวเองประสบความสำเร็จขนาดไหน ความจริงแล้วผมกำลังคิดขยายกิจการโดยการหาลูกค้าประเภทบริษัทเพิ่มนะครับ ผมไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับ Spark Sit รู้แต่ว่าบริษัทดูแลพนักงานดีมาก และผมว่าวิธีที่ดีที่สุดในการส่งเสริมให้พนักงานมีสุขภาพดี ก็คือการให้จักรยานนี่แหละครับ หรือไม่ก็ให้เงินอุดหนุนซื้อในราคาถูกก็ได้ เฮ้ย อีตายสิ หมอนี่ ไม่ได้จะคุยเรื่องตัวเอง หรือพยายามถอดกางเกงในของฉันเลย คิดแต่จะขายของอย่างเดียว คงถึงเวลาที่จะดับฝันเขาสักที ยอดไปเลยค่ะ ยอดไปเลยนะคะ เออ โอเว่น แต่ฉันไม่ได้ทำงานกับสปาร์คซิต แล้วก็ไม่ได้ติดต่อใครเลยด้วยตั้งแต่ที่ออกมา อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับ งั้นผมขอถามหน่อยนะครับแซม ถ้าเขาดีกับพนักงานมาก ทำไมคุณถึงลาออกล่ะ ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ลาออกค่ะ อ้าว ถ้าอย่างนั้นคุณถูกเชิญออกเหรอครับ เฮ้อ ให้ตายสิ เรื่องนี้อธิบายยากซะด้วย ถ้าไม่พูดตรงๆ คือฉันขายกิจการนะคะ ฉันเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ ตานี่ดูประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัด ฉันไม่ได้ตั้งใจจะบอกเขาเลยว่าฉันเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท แต่ก็บอกไปแล้ว ตอนนี้ก็คงมีคำถามเป็นร้อย ทำให้ฉันต้องติดอยู่ที่นี่เป็นชั่วโมง แต่ก็ไม่เป็นไร นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้สึกกับทุกสิ่งทุกอย่างในขณะนี้เป็นเวลาเจ็ดปีเต็มอยู่แล้ว ที่สปาร์คซิตคือชีวิตของฉัน แต่ฉันได้ขายมันไปแล้วเมื่อสองปีก่อน หลังจากที่ชีวิตสมรสพังทลาย และตอนนี้ฉันก็ยังไม่หายอาลัยอาวรณ์อย่างที่คนขายกิจการจะเป็นกัน จะว่าไปแล้วฉันน่ะเสียดายบริษัทมากกว่าชีวิตแต่งงานของฉันซะอีก ฉันยอมรับนะว่าฉันเป็นฝ่ายผิดสำหรับชีวิตแต่งงานที่ล้มเหลว ไม่เพียงแต่ฉันจะหายใจเข้าใจออกเป็นสปาร์คซิตเท่านั้น แต่ฉันก็ยังไปมีกิ๊กกับนักข่าวของนิตยสารวายที่มาทำข่าวบริษัทด้วย ความจริงมันก็มากกว่ากิ๊กแล้วนะ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตาม นอกใจมันก็คือนอกใจ ฉันต้องยอมรับว่าตอนนั้นฉันใจง่ายไปหน่อย แต่คติของฉันก็คือ ปรับความเข้าใจแล้วก็เดินหน้าต่อ แต่ว่าทำไมกันนะ ฉันถึงไม่สามารถสลัดสปาร์คซิตทิ้งแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ ปัจจุบัน ฉันใส่ในนามบัตรว่านักลงทุน ทว่าบ่อยครั้งที่ฉันเป็นแค่นักลงทุนหนึ่งในหลายคนของธุรกิจเท่านั้น ไม่ได้มีอำนาจในการผลักดันไอเดีย อย่างที่ฉันเคยมีในสปาร์คซิตเลย ที่แย่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือฉันนั้นหมดไฟอีกด้วย ฉันโทษว่าที่เป็นแบบนี้ก็เพราะก่อนจะหันมาเป็นนักลงทุนนั้น ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคนเราจะสามารถมีไอเดียห่วยแตกในมากมายขนาดนี้ ฉันคิดว่าตัวเองนั้นเป็นนายที่ดีมากสำหรับสปาร์คซิต ฉันดูแลเอาใจใส่พนักงานทุกคนเป็นอย่างดี และเดี๋ยวนี้ฉันก็ยังติดต่อกับพวกเขาอยู่ ตอนที่เริ่มอาชีพนักลงทุน ฉันคิดว่าฉันสามารถทำแบบเดียวกัน เป็นมิตร ให้ความร่วมมือ วิพากษ์วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์ แต่ทว่าไม่นานนัก ฉันก็พบว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผลกับพวกผู้ประกอบการ คนพวกนี้จะยึดถือยึดมั่นความคิดของตัวเอง แล้วก็คิดว่าการพูดดีด้วยหมายถึงการเปิดไฟเขียวให้ลุยได้เลย พวกเขาไม่ยอมฟังสาระสำคัญที่ฉันพยายามบอกในหกเดือนแรกที่เข้ามา ฉันพบว่าฉันนั้นพยักหน้าเอออไปกับความคิดของพวกเขา แล้วก็ให้คำแนะนำเยอะมาก แต่ก็ไม่มีวันที่ฉันจะควักกระเป๋าเด็ดขาด แต่พอเมื่อเข้าเดือนที่เจ็ด ฉันก็เกิดคลิกขึ้นมา หรือจะเรียกว่าหลุดก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนแหละนะ เรื่องของเรื่องก็คือฉันน่ะจำชายคนแรกที่ได้รับการบำบัดจากฉันได้ เขานั้นเป็นนักจัดสวนสมัครเล่น ที่ได้ประดิษฐ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับสนามหญ้า โดยเชื่อว่าสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองนั้นเปรียบได้กับเครื่องปั่นฝ้ายที่เคยปฏิวัติโลกมาแล้วเลยทีเดียว แต่แค่ห้านาทีฉันก็รู้ได้ทันทีว่ามันไม่มีทางประสบความสำเร็จเลย ฉันถามเขาว่าเขานั้นมีลูกค้ากี่คน เขาบอกว่าเขานั้นต้องมีเงินทุนซะก่อนถึงจะเริ่มงานได้ ฉันเลยถามเขาต่อว่าถ้าอย่างนั้นเขามีคนที่แสดงความสนใจจะเป็นลูกค้าที่เขาเคยคุยด้วยกี่คน เขาบอกว่าเขานั้นยังไม่เคยได้คุยกับใครทั้งสิ้น เขาอยากจะรอให้ผลิตภัณฑ์ของเขานั้นเสร็จสมบูรณ์ซะก่อน จะได้ให้ดูพร้อมกัน และเขาก็เชื่อมั่นในว่ามันต้องประสบความสำเร็จแน่ๆ เพราะเขาเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมนี้ ผลิตภัณฑ์ของเขาจะต้องขายตัวเองได้ ฉันน่ะฉะเขาไม่เลี้ยงเลยล่ะ โดยอธิบายว่าสิ่งประดิษฐ์ของเขาไม่สามารถขายตัวเองได้ ตัวผลิตภัณฑ์น่ะมันไม่ใช่ธุรกิจ จะว่าไปแล้ว เขาไม่มีโมเดลธุรกิจ แล้วก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับคนที่จะมาเป็นลูกค้า ซึ่งจะทำให้เขารู้ว่าเขาน่ามาถูกทางหรือเปล่า เขาน่ะต้องการความช่วยเหลือขั้นรุนแรงเลยทีเดียว อีตานั่นถึงกับเงียบกริบ แล้วก็เถียงฉันไม่ได้สักคำ จู่ๆฉันก็ตื่นจากภวังค์ด้วยเสียงเพลงของ Allman Brothers มันก็ฟังดูเข้าท่ากว่าดนตรีที่ชวนให้หดหู่ที่เล่นอยู่เมื่อกี้แหละนะ ว่าแต่ทำไมพวกเขาถึงได้เล่นเพลงน่าหดหู่พวกนั้นก่อนการแข่งขัน World Poker Series กันนะ ยังไงหลายคนก็ต้องตกรอบด้วยความรู้สึกที่หดหู่พออยู่แล้ว ฉันคิดว่ายังไงฉันก็ขอปล่อยอารมณ์ไปกับเพลงของ Allman Brothers ก่อนที่อีตาโอเว่นจะเริ่มคำถามของเขาดีกว่า ถึงตอนนี้แล้วฉันก็ยังไม่รู้ว่าอีตาโอเว่นคนนี้เป็นผู้ชายประเภทที่จะแอบซุกซนลับหลังภรรยาหรือเปล่า จบตอนที่หนึ่ง